นี่คือปฏิบัติการจิตวิทยา แล้ว มันมีอย่างนี้ด้วยมันเป็นแนวกับแนวเดียวกับที่ทรัมป์ใช้ไม่ได้บอกว่าทรัมป์ปล่อยข่าวลือนะแต่ลักษณะของทรัมป์เห็นอะไรปะ คนอเมริกากำลังมึน พี่นาก็มึนเพราะแกแบบช่วงสามเดือนแรกเห็นปะ คือวันวันหนึ่งเนี่ยนะ แกแบบปล่อยมาหลายลูกหลายดอกมากจนตามไม่ทันว่าตกลงจะทำอะไรบ้างอะ ปล่อยมาจนคนมึนแล้วพอมึนปั๊บเนี่ยไอ้เรื่องที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยมันก็จมลงไป เพราะคนรับสารมันมึนแล้วอะมันก็มองไม่ออกว่าตกลงเรื่องไหนสำคัญไม่สำคัญมันมีแต่ข้อมูลข่าวสารถาโถมเข้ามาอันนี้เรียกว่าการดั้มข้อมูลลงมาเพื่อให้คนรู้สึกพร่าเลือนแล้วก็มองประเด็นสำคัญไม่ออก อันนี้เหมือนกันนะสงครามข้อมูลข่าวสารก็เทเข้ามาเทเข้ามา จนคนรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็ ขาดความ ขาดความแจ่มใสแล้วชัดเจนในการวิเคราะห์สถานการณ์ อันนี้คือ ปฏิบัติการอย่างหนึ่งของการทำสงครามประสาท แล้วถามว่ารัฐเป็นต้นทางในการปล่อยข่าวหรือเปล่าเป็นไปได้ เพราะว่ารัฐต้องการให้คนมึน <laughs> ฝั่งนู้นก็อยากให้คนไทยมึนแบบเอาบินเข้ามาคนบอกว่าเอาโดรนอยู่ตรงนี้โดรน ไม่มึนไม่มึนก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะแล้วก็ข่าวลือปล่อยมาเยอะไปหมดเพราะฉะนั้น เราต้องไม่ไม่ถูกดึงเข้าไปใน เกมของการเล่นสงครามประสาทอย่าไปตามมากคือพยายามหา สัก สามสี่ สำนักข่าวนะที่เรารู้สึกว่าเออ มีความ เขาเรียก กรองข่าวให้เราได้แล้วระดับหนึ่งแล้วไปเช็คกับเพจทางการนะ ประมาณเนี้ยเราก็จะพอรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปแบบมึนกับไอ้พวก ที่มันถาโถมเข้ามาเพราะมันคือจุดประสงค์ของการทำให้เรามึนทำให้เราขาด สายตาที่มันแจ่มชัดในการมองปัญหาแล้วเราก็จะตีกันเอง